พกสั้นเดินป่านะครับ แบรนด์คาบานะครับผมสวยๆเลยครับงาน OEM นะครับเล่มนี้สินค้าพร้อมกล่องนะครับมีปลอกหนังนะครับพร้อมโลโก้นะครับหนาๆเลยนะครับผมไม่มีทะลุแน่นอนนะครับมีกระดุมตัวล็อก1ตัวนะครับ ด้านหลังมีที่ล็อกเข็มขัดพร้อมพกพานะครับผม เล่มใหญ่นะครับเล่มนี้ยาวรวม 12.7 นิ้วนะครับผม ใบมีดเหล็ก 9CR นะครับ เคลือบผิวสีดำกันสนิมนะครับความยาวใบมีด 7.5 นิ้วนะครับเปิดร่องทั้งสองฝั่งนะครับใบมีดทรงสวยมากนะครับผม ใบยาว 7.5 นิ้วกว้าง 1.4 นิ้วสันหนา 5 มิลนะครับปลาย slope นะครับทรงสวยตรงนี้นะครับผม น้ำหนักพร้อมปลอกเล่มนี้ 407 กรัมนะครับสันหนา 5 มิลนะครับแข็งแรงแน่นอน การเลสนะครับหนา 4.5 มิลนะครับ ด้ามจับเป็นเหล็กนะครับผมเป็นเลสนะครับสีดำนะครับผม แปะด้วยแผ่นไม้แท้นะครับสวยๆลายไม้นะครับสวยๆเลยนะครับผม นะครับเป็นเลส ด้ามจับเป็นเหล็กนะครับผมแข็งแรงแน่นอนนะครับ น้ำหนักรวม 400 กรัมนะครับผมเล่มนี้ขายดีมากนะครับเคยขายไปแล้วนะครับมาใหม่นะครับ หมดอย่างไวนะครับรอบนี้มีมาอีก10เล่มนะครับผม สวยๆเลยนะครับ สินค้าพร้อมกล่องตาแบรนด์แบบนี้เลยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับสินค้าพร้อมซองหนังนะครับ850 บาทนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อ ทิ้งลิงก์มาให้ใต้คลิปนะครับมันจะมีลิงก์นะครับผมหรือ add ไลน์นะครับ @manhk นะครับ MANHK มีแอดนำหน้านะครับเบอร์โทร 099-021-3034 นะครับ ทางไลน์นะ ManHK สะดวกทางไลน์ที่สุดนะครับผม850 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสวยๆเลยครับผมมีของมาไม่เยอะนะครับผม พี่ๆท่านไหนสนใจแนวทหาร โบวีทหารแข็งแรง แนะนำเล่มนี้เลยครับ รับประกันสวยตรงปกคมกริบให้ทุกเล่มนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับผมแล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ